สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเรามีข้อมูลดีๆ มาไขข้อสงสัยที่ว่า เราจะสามารถฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ในโดสที่ 1 และโดสที่ 2 โดยใช้วัคซีนต่างชนิดกันได้หรือไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ปัจจุบันโลกของเราได้มีการผลิตวัคซีนออกมามากมายหลายชนิด เช่น วัคซีนเชื้อตาย วัคซีนเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ วัคซีนประเภทท็อกซอยด์สำหรับการผลิตวัคซีนโควิด -19 จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดจะมีหลักการทำงานในการต้านไวรัสที่แตกต่างกันดังนี้ 1. วัคซีนโควิด -19 ชนิดสารพันธุกรรม หรือ mRNA วัคซีน วัคซีนชนิดนี้ผลิตขึ้นจากการใช้สารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสซาโควี2 ซึ่งเมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายแล้ว mRNA จะเข้าไปกำกับการสร้างโปรตีนส่วนหนาม หรือสไปค์โปรตีนของไวรัสชนิดนี้ แล้วทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อเชื้อไวรัสชนิดนี้ขึ้นมา ปัจจุบันมีหลายเจ้าที่ใช้เทคโนโลยีชนิดนี้ แต่ที่รู้จักกันดีคือบริษัท BioNTech หรือ Pfizer และ Moderna 2. วัคซีนโควิด -19 ชนิดที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ หรือ Viral Vector Vaccine Viral Vector Vaccine จะใช้ไวรัสที่ถูกทำให้อ่อนฤทธิ์หรือไม่สามารถแบ่งตัวได้อีก มาตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อใช้เป็นพาหะ โดยฝากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสซาโควี2เข้าไป ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมา วัคซีนประเภทนี้สามารถกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี เนื่องจากมีการเลียนแบบให้ใกล้เคียงกับการติดเชื้อตามธรรมชาติ วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและแอสตราเซเนกา รวมถึงวัคซีนสปุตนิกวี ได้ใช้เทคโนโลยีดังกล่าวในการผลิตวัคซีน 3. วัคซีนโควิด -19 ที่ทำจากโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อ หรือ protein-based vaccine โดยจะใช้โปรตีนบางส่วนของเชื้อไวรัสซาโควี2 เช่น โปรตีนส่วนหนาม หรือสไปค์โปรตีน มาผสมกับสารกระตุ้นภูมิ เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายแล้ว จะเกิดการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสขึ้นมา บริษัทผลิตวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยีดังกล่าวที่รู้จักกันดีคือบริษัท Novavax 4. วัคซีนโควิด -19 ชนิดเชื้อตาย หรือ Inactivated Vaccine จะผลิตจากวัคซีนซาโควี2 ที่ถูกทำให้ตายด้วยสารเคมีหรือความร้อน เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกาย จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัส สำหรับบริษัทที่ใช้เทคนิคดังกล่าวที่รู้จักกันดีได้แก่ซีโนแวคและซีโนฟาร์ม ปัจจุบันมีวัคซีนจาก 5 บริษัทที่ขอขึ้นทะเบียนวัคซีนในประเทศไทยแล้ว ได้แก่ แอสตราเซเนกา ซีโนแวค จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โมเดอร์นา และซีโนฟาร์ม สำหรับข้อสงสัยที่ว่า วัคซีนในโดสที่ 1 และโดสที่ 2 สามารถใช้วัคซีนต่างชนิดกันได้หรือไม่นั้น ในปัจจุบันได้มีการทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว ทั้งในประเทศสเปน และประเทศอังกฤษ
สำหรับงานวิจัยแรกทำการศึกษาในประเทศสเปน ซึ่งทำการศึกษาในคนอายุน้อยกว่า 60 ปี ที่ได้รับวัคซีนของแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 มาแล้ว 8 สัปดาห์ จำนวน 633 คน โดยทำการเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 และได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 2 เปรียบเทียบกับผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 1 แต่ไม่ได้รับวัคซีนกระตุ้นในเข็มที่ 2 จำนวน 232 คน โดยจะทำการวัดระดับของแอนติบอดีไตเตอร์ และทำการวัดระดับของ Neutralizing Antibody และทำการสังเกตผลข้างเคียงหลังจากการฉีดวัคซีน จากผลการศึกษาพบว่าหลังจากได้รับวัคซีนไฟเซอร์ในเข็มที่ 2 เป็นเวลา 7 วัน ระดับของแอนติบอดีไตเตอร์สูงขึ้น 123 เท่า และหลังจากได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 2 14 วัน ระดับของแอนติบอดีไตเตอร์เพิ่มสูงขึ้น 150 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนในเข็มที่ 2 และจากการตรวจหาระดับ Neutralizing Antibody พบว่า ระดับของ Neutralizing Antibody เพิ่มขึ้นมากกว่า 7 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับแอสตราเซเนกาครบ 2 เข็ม และจากการสังเกตผลข้างเคียงหลังจากการฉีดวัคซีนพบว่า ไม่พบผลข้างเคียงรุนแรงที่ทำให้ต้องนอนโรงพยาบาล หรือทำให้ต้องได้รับการรักษาเพิ่มเติม สำหรับงานวิจัยต่อมา เป็นงานวิจัยที่ทำการศึกษาในประเทศอังกฤษ โดยทำการศึกษาในกลุ่มตัวอย่างที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ที่มีสุขภาพดี หรือมีโรคประจำตัวที่คุมได้ดี จำนวน 830 คน โดยทำการเปรียบเทียบระหว่างการฉีดวัคซีนชนิดเดียวกันทั้งสองเข็ม กับการฉีดวัคซีนคนละชนิดกัน โดยแบ่งกลุ่มตัวอย่างออกเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. กลุ่มที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งสองเข็ม 2. กลุ่มที่ได้รับเข็มแรกเป็นวัคซีนของแอสตราเซเนกาและได้รับเข็มที่ 2 เป็นไฟเซอร์ 3. กลุ่มที่ได้รับเข็มแรกเป็นไฟเซอร์ และเข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกา และกลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ทั้งสองเข็ม และจะทำการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ห่างกัน 4 สัปดาห์ จำนวน 463 คน กับกลุ่มที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ห่างกัน 12 สัปดาห์ จำนวน 367 คน จากผลการศึกษาเบื้องต้นในกลุ่มที่ฉีดวัคซีนห่างกัน 4 สัปดาห์พบว่า การฉีดวัคซีน 2 ชนิดที่แตกต่างกัน ทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อระบบร่างกายมากกว่าการฉีดวัคซีนชนิดเดียวกัน เช่น การเกิดอาการไข้ หนาวสั่น และอ่อนเพลีย แต่ไม่พบผลข้างเคียงรุนแรงที่ทำให้ต้องนอนโรงพยาบาล และไม่พบการเกิดลิ่มเลือดอุดตันชนิดพิเศษ แต่เนื่องจากการศึกษานี้ยังคงทำการศึกษาไม่เสร็จสิ้น ดังนั้นผลทางด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ของงานวิจัย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอผลอีกประมาณ 1-2 เดือน อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันยังคงแนะนำให้ใช้วัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 เป็นชนิดเดียวกัน เนื่องจากผลการศึกษาที่ผ่านมานั้น เป็นการศึกษาในกลุ่มตัวอย่างที่ยังมีจำนวนไม่มากพอ จึงอาจทำให้ไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรงบางอย่างที่อาจจะพบได้น้อย ดังนั้น การใช้วัคซีนชนิดเดียวกันจึงเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ เพื่อความมั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยของการใช้วัคซีน